เหล่าศิลปินวงดนตรีคณะหมอลำเกรียงไกรอิสานศิลป์ขอถวายความอาลัยอย่างหาที่สุดมิได้ ในการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตลอดระยะเวลาที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการ ทรงเป็นดั่งแสงแห่งพระเมตตาอันส่องสว่างแก่พระสกนิกรชาวไทย ทรงอุทิศพระวรกาย พระสติปัญญา พระวิริยะอุตสาหะ เพื่อยกระดับชีวิตของปวงชนชาวไทย ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอแสดงถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ จะขอประพฤติตนเป็นพลเมืองดี มุ่งมั่นสืบสานพระราชปณิธาน เพื่อความมั่นคงและความผาสุกของคนในชาติสืบไป ขอถวายความอาลัยอย่างสุดหัวใจ และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ โอ้ย โอ้ย ละน้ำตาไทยไหลหง ไหลลิ้นลงบ่มีเมื่อว่าสิสู ละดวงหัวใจไทยทั่วลา คืนเมื่อฟ้า แผ่นวิมานอะไรเจ้า พระแม่ไทยใจโรยดิน โอ้ย ละนา ละพี่น้องเอ๋ย หัวใจไทยแทบขาดดินสิ้นพระแม่ของเฮาไป เบิ่งผู้ใดสิมาคือ สิมาคือ องค์พระพันปีหลวงเจ้า ตุลาคมไทยมองเศร้า น้ำตาไหลย้อยยำยาม พอปานอกสิแตกมัง ไปแล้วพระแม่เฮา ดงพงไผ่สวนเสาก็เอาอังไปนำคน ฟ้าเมืดมนสีสลัวมาเบิงมัวแทนอฟ้า พระมาตามาสุนสิน กาบลงดิน ห้อยพระแม่ น้ำห้วยหนองคลองคันแท้ พระแม่เฮาได้ยังยากไปแปลงสร้างให้หงเฮือง ทุกโครงกันทุกเรื่องฟูเฟืองเด่นเป็นประจัง น้อมภักดีด้วยความหากบ่มีวันเสียหายเสียน ศิลปินปวงข้า น้อมอาลัยการจากลา ของมาตา สมเด็จแม่ บ่มีหยังว่าสิแก้ ให้ขึ้นได้ดอกอีหลี
น้อมดวงใจหมอลำวงเกรียงไกร อะไร แม่ ดุจเทียงแท้แก้วจอมใจ ไทยสยาม เสียงโศกเศร้า เล่าลือทั่วเขตคาม น้อมเสียงลำกราบอาลัย พระพันปี คุณความดีสถิตในดวงใจ ข้า น้อมสำนึกในพระกรุณาอันล้นพ้น ขอพระองค์เสด็จมา กันเบื้องบน ไปเคียงคู่องค์ภูมิพล พ่อหลวงไทย ลอยลมใจ อะไร สิ้น วงเก่งไก่อีสานเสียน น้ำตาเลียนโนลน ไหล ยังสถิตอยู่ในใจ น้อมอาลัย ส่งแม่ป่า เสด็จคืน สู่สวรรค์ คาลาย โอ้ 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 โอ้ย ละนา
ขณะนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านลุกขึ้นยืนสงบนิ่งเพื่อเป็นการไว้อาลัยขอเรียนเชิญครับ
ทำความเคารพ
เชิญนั่งครับ10 นิ้วของลูกเต้าลูกหลานชาวคณะหมอลำลอยลานขอกราบขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับ
Welcome.
สำนักงานหมอลำร้อยล้านเกรียงไกรอีสาน ศิลป์
The time has come
เลขที่ 3 3 3 หมู่
to the next level of music.
9 บ้านโนนศิลาตำบลขัวเรียงอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ภายใต้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
Feel the hard kick and strong bass.
วิทยาลัยเทคโนโลยีชุมแพไทยเยอรมันจีเทค วิทยาลัยเทคโนโลยีภูเขียวพีเทค
Feel the massive drop.
น้ำดื่มตาบอจีเทคดื่มเมื่อไรสดชื่น น้ำปลาตาบอจีเทคอร่อยนัวคู่ครัวคู่คุณ ผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
It's time for huge music experience.
ขอน้อมนำแฟนๆทุกท่าน พบและสัมผัสกับผลงานความอลังการด้านหน้าเวที ของทีมงานหมอลำร้อยล้านเกรียงไกรอีสานศิลป์ ได้นะโอกาสนี้ เชิญครับ
Let's get started.
วงหมอลำร้อยล้านแฟนขันชื่อ ในนามคือเกรียงไกรอีสานศิลป์ ขอฝากเสียงกับแฟนๆทุกแคว้นทิศ บนแผ่นดินขวานทองของเมืองไทย น้อมรับใช้แฟนๆทุกทิศที่ ขอบคุณมิตรไมตรีที่มอบให้ ขอแฟนๆเปิดใจรับวงเกรียงไกร อีสานศิลป์เข้าสู่ใจ ของแฟนๆ